ก็ได้นำเอาลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาสีแจงสแสดงเพื่อให้เข้าใจาเรื่องการทำบุญคนเล่าฮอก็นิยมกันหลายก็คือการให้ทานการให้ทานเขาคือ,คอ,คอ,คอเห็นเหตุหบุญหนึ่งต้องคิดว่าให้ทานเป็นเบื้องต้นเลยนะก็สีท่านไหนสีให้ยังสีได้บุญหลาย คือคือแต่ว่าคันเหตุบุญเลยต้องเป็นให่ทานแต่จริงก็ทาบุญก็คือความหมายเขาวอาบุญก็คือความดีนะความดีก็เหตุดีเหตุดีก็หลายอย่างบ่มเนแต่ไห่ทานอย่างเดียวให้ทานก็เป็นส่วนหนึ่งของการทําบุญหักษาสิ้นเจริญเพราะว่านําทวข้อมดีทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นการการทําบุญ มเมือนเขาว่กกองบุญและคันบ่มีกองบุญบ่มีเมงแหละคือบ่คัลแต่คันเขาเข้าใจเขาว่าบุญหลายๆอย่างเอามารวมกันกับเขาก็ได้กองบุญแหละมอนิก็มีแหละกองบุญนะกองที่หนึ่งคือกองไห้ทานกองที่สองคือกองหักษาศิลกองที่สามมือการฟังเทศฟังธรรมเห็นได้ไหวราได้สมถทานศิลไดถวายสังฆทานไดฟังเทศ เนี่ยเอามารวมกันหลายอันก็มากองไว้กองไว้ในใจกองไว้ในกายว่าจ่าใจเ่านจ้อนเขาอลีกับกองไว้ในใจเ่าเอามารวมกันไว้ในตัวเ่านเดี่ยเป็นกองบุญเด้อเข้าใจว่ากองความดีกองแห่งคุณงามความดีเอามากองไว้นี้ไว้ในตัวเ่านนี่เด้อบุญแท้ๆนั่นตัวนี้ว่าตก๊กนาบโบไรตกไฟโบใหม่จรลักไปโบได้ นั่นก็นเป็นบุญในลีนนความดีที่เขาสั่งสมได้ขันได้องคหาหรือว่าสัพยรุสท่านหาประการเตรียบริเจ้าเทศในเวลามา,าพามฟังเขาต้องมีคุณสมบัติให้ท่านที่ดีประกอบด้วยองหาเนี่ยันอยากให้ท่านสมบุญแบบเปนว่าหนึ่งนว่าให้ท่านด้วยความเคารพสองให้ท่านด้วยความนอบนอบ้อมสามให้ท่าน้วยมือตนเอง สี่หมอยทานของที่เป็นเศษเป็นเดนเรือของเป็นเงินและหาเสื่อกรรมหลืผลกรรมหรืทานนี่การทานประกอบ้วยองหาประการนี้เป็นว่าทานนินยมมีผลถ้าเขาไปเกิดในภพใดในตระกูลใดคิดใจเขาสิน,นอมไป,ปรบริโภคอาหารอย่างดี น้อมไปเพื่อบริโภคเสื่อผาอย่างดีน้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณหาอย่างดีกามคุณหาเมื่อในคู่งามงามเสียงมวลมวลกิ่นหอมหอมรสเสบเสบสัมผัสน,นุน่มนวลหล่านี้ชิดเต็ดของดีปนวะ่ะ แต่มามาขอสุดท้ายนยแม่นมีบุตรภรรยาทาตใสกรรมกรก็เป็นผัวง,ง,ง่ายสนง่ายเงี่ยหูฟังตั้งใจฟังบทสรงใจไปที่อื่นในเวลาบอกเวลาสอนก็สีเป็นผัวนอนสอนง่ายไหนะเสือถอยฟังความพุ่นไมนมีพ้นคนหลวงคนล้านบู้ไหนกันเหตุถือกันเด้อหากื้อไว้ได้สิทวนคืนเด้อน,น,นึ่งให้ท่านด้วยความเคารพ เฮ็ดอิลิโอโลเฮ็ดขักเฮ็ดแน่เฮ็ดด้วยความเต็มใจจริงใจนี่คือไม่ออกหรือขากหลายไม่ออกหรือแต่งท่านคักเฮ็ดอียังประนีละเอียดในขั้นบิงอะแต่มางคนบอูโอ้ยอมหักอยู่เขาเจะพอยนหลายนะอันนี้อันนี้ไม่ออกเาจะใส่ดีๆเฮ็ดละเอียดนะใส่ใจทุกขั้นตอนแต่เริ่มแต่งท่านนะตกแต่งจัดฮาจัดเตรียม เห็ดขักเห็ดเน่อันนั้นอะไรอื่นวายถ้าในความเคารพนะบ่อเห็ดพ่อเป๊ะๆบางๆอืมบ่อเห็ดพ่อแบบจับเจ้าว่างๆอ่ะเออเห็ดอิลีเห็ดขักเห็ดเหน่เห็ดในความเต็มใจจริงใจอิลีบริสุทธิ์ใจนี่อันนั้นอื่นวายถ้าในความเคารพสองถ้านในความนอบน้อมนี่ยิ่งให้แก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลหรือให้แก่ผู้มีพระคุณ ควรนอ่อนน้อมทมตนก้มหัวยกขึ้นห้วิตพื่นเค้นพิ่นข้างแนหรือกาบพื่นห้โดยมารยาทอันดีแม้แต่ห้พ่อห้แม่หรือห้คนธรรมดาก็าตามกับบุคคลเหตุแบบให้แบบบุพเพใจหรือถิมห้โยนห้ให้ไโดยมารยาทอันงามกานบูรุษสินหายโดยความเคารพอ่อนน้อมทมตัวนี่มันที่ซอนใน ตัวน,นี้ได้มันเสียสตอนไปหายลูกหายล้านข้ารบอ่อนนอ้อมเสื้อฟังนะ่ะข้าให้ด้วยความอ่อนน้อมนะนั่นสามหายท่านในมืตอตนเองเห็นดนตัวตนเองตกแต่งโดยตนเองเอามาเคี้ยนกับเคี้ยนตนเองคือวงกีนี่ไม่ออกเพื่อนวันนี้พันมาเคี้ยนโดยตนเองนะนั่งหายท่านในมืตอตนเองถูกตอ้องเนื้อซีมากกว่าวงห้ของที่เป็นเงื่อนบางสบับหรือสบับจุฬา,าหายบาหายเหมือนสิทธิ์ถิ่น บ่ให้เหมือนถิมนี่คือให้ยแบบบ่บ่บ่มีอะไรให้สิคือสิบ่ให้อีกนะความหมายเพบนน่ะอืมแต่ความหมายอะฮะต้องห้แต่ความอ้อเฟื้อแต่แต่มากสับหลวงเราให้บ่ให้ของที่เป็นเดนก็คือของที่เป็นเศษเป็นเงื่อนปเอาใคณให้ของใหม่มันก็เได้ของใหม่ขัให้ของเก่ามันก็ได้ของเก่าธรรมดาเนาะอืมให้ของเก่าบ่เสด้ได้เนี้ยใหม่คือเสดได้บ่จะได้ของใหม่ ก็พอได้เลยของเป็นของเก่านะของมือสองสิงอย่างสินะในบุญหมดก็ได้ก็ได้ของเก่าเนะออไอของอันล่องลงมาของใส่แล้วก็ะไรของใส่แล้วเนอะแต่ว่าเห็นอันไปช่วยเรือไฟนำถ่วนะอันของบริจาคคนนะโอ้ยบางอันจนขาดจนสอดอน้ำเสื้อผ้าพุ่นะโอ้ยก็เก่าพะโลเหียร์อะไรนะ นันะมันมันเลยโบราณของใหม่ไม่ได้ของเก่านะผู้ชิ้ใช้ก็จะว่าจังไรผู้ชิ้ไปซักใหม่ก็ว่าเออนันนั้นลักษณะนั้นของเก่านะในห้าไข่ถึงบราคาแพงกะบเอาไข่ของใหม่กับในของใหม่ธรรมดาไล้นะใข่ของเก่าในของเก่าก็ได้บุญกันโปมีลีของเก่าคนนหาเนาะแต่การโปมีในกับของใหม่ไปน้ำวันนี้ขอสุดท้ายเสือกำลังพลของกั แล้วให้ทานโตนี่ก็สําคัญเลยคนเฮาคันบ่มีความเสือ่อความเหลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่เสื่อว่าบาปมีบุญมีหรือว่าการให้ทานมีผลต่างสินะใช่มันมีบ่มีแหละเฮาหลบสงสัยอยู่มีบ่บุญนี่บาปมีหรืบนะอบ,บ,บ,บ่จังซี่่ะเออผลบาปผลบุญมีแท้บ่อยคนสงสัยแล้วมันสิเฮ็ดหยังบ่เต็มตีนเต็มมือเออเฮ็ดบ่คักบ่แน่ แต่คนบาสงสัยเฮ็ุขับอยากได้บุญก็ตั้งใจเหตุอิลีกันยันเว้นยันบาก็เว้นเรามัตระวังนี่ของมนุษย์เสื่อว่าว่ามันมีบุญมีอยู่คนบ่เสื่อมันเหตุยังก็บ่กขักนะตั้งแต่กับยันบนยันย่านบ้านเมืองพุทโว้า้ขันบ่ไปเฮ็ดกัยยานพุ่นวหาใหักเลิกๆุ้ยเข้าหนบ่อยากเสื่อมันมีว่าบุญมีว่าบาบุญนี่พวกก็เลยเห็ดบ่กขับ ในเฮ็ดบกคับโบนี่คนเสือเฮ็ดขักตั้งใจเหตุอีแง่ก็เหตุขักันนี่พอเสื่อว่าบุญจะให้พ้นทั้งในชาตินี้ชาติต่อต,อตอไปนั่นตายไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เขาก็ตั้งใจเห็ดตั้งใจเห็นมันก็ออกมาดีเออเห็ุอีแง่ก็จบก,ก็งามแน่พ้นมันก็สะท้อนไปในเบื้องหน้าคือคนบอกเลยได้บริโภคเสื้อผ้าดีๆอาหารดีๆยาดีๆีอุอ้บเสียงกินรสโปรดท่ะ ชิงดีๆทั้งนั้นมีลูกก็เป็นผัวมีลูกมีบุตรภรรยาถาดใส่กรรมกรก็เป็นผัวางสน่ายน๊ะบอกได้ใส่ฟังเสียวถอยฟังความการคง้มกันขามกันเ้องให้ท่านด้วยความบโบครบรบได้ายบุดีได้บ่เนี่ยให้ท่านด้วยความบอน้อมโบให้ท่านด้มือตนเองให้ของที่เป็นเศษเป็นเงินนะและกับโบเสื้อกรรมแล้วล้นกรรมให้ท่าน อันนั้นถ้านายมมีผลเกิดซาได้เขาเสียบริโภคอาหารเนี่ยเอาได้บริโภคอาหารกับอันบดีนะเสื้อผ้าอันบดียานพาฒนาอันบดีกรมคุ้นหาหูกเสียงอกินรสผลทัพอันบดีแมีนมีบุตรภรรยาคนใส่กรมกรกับเป็นผัวายากรนยาบบ่เงียงหูฟ้องบ่ตั้งใจฟ้งสมใจไปที่อื่นนาน่เป็นธรรมดาเนะย นี่กิ่งหงอยังอเขาให้ท่านด้ยวยความบกครบุบนี่อันที่ต้นเนี่ยห้ท่านด้ยวยความเคารพดีตัวที่หนึ่งเนี่ยอธิวรมอะไรอ่ตัวที่สองหายท่านด้ยวยความบกครบุบน,นั่นลงประสุกอยู่นี่คือเก่าเลยอยู่ความเคารบุบอยู่ในสําคัญในเคารพหรือบกครุบไม่เด้อือเจ้าสั่นตรงให้ความสําคัญแท่ห์อันนี้เนาะฝ่าไว้บ่มัง่ายาประเด็นใดทานกับเขาเหตเทตุบกครบองค์บกอบมันในนี่มันก็ มันได้ผลบมเต็มทีแต่ผลรครบทวนนะคราวนี้ได้นนี่คือังกล่าวมันได้ครับผลครบ้วนสมบูรณ์แบบมีผลหดหลวมหดร้านถาดใส่กรรมกรพุนะบบนั่งธรรมดาเลยเห็นบอกต้องถือข้ไหายอยู่ได้หหดข,ขาหายเดี๋ยวข้อล้คานหรือหายเดี๋ยวข้อบนนอนๆแต่มาเห็นไม่ออกอันหนึ่งเท่าอะไเลยกนะูมือย,ยังเป็นคือเก่าอยู่ไม่บอกแล้วในใดเรามีทิฏฐนะิเนี่ยนะเออ แล้วเอาให้ยน่ยคู่แล้วอ้อาวเน่ยสัตว์ไปให้เลยยู่ไปตาดไปเลยเอาเลยเขาโดนจับนอนกับบุญธันนะโอ้เราจะบอเคาน,นี่ไม่ออกเลย่านนะเลยเป็นนิสัยเลยนะพอออกอันหนึ่งสิลาวาข้างในได้เคนคองเนะีย่ยคู่หับน้องกับบุันมุนเนี่ยมุนเนี่ยเป๊ะปรับเอามือเป๊ะใส่เลยว,ว่างเลยเนี่ยคู่ยังบ่นจะคว้าเสียสำ่ำ <laughs> ไปผ้าใหม่เลยยกตัว อันนั้นคือยังบ่มีความองหน่อมในการหายยังหายแบบง่ายง่ายเฮ็ดแบบคือให้ดลินนะนะเออบอกข่าวบุญเออไอ่น,นั่นแหละยังยังยังขายความนองอ่อนหน่อมในการหายหรือเออยังหายพ่อหายแม่หรือการละวังเด้อนี่ต้องหายบนดดวยความเต็มอกเต็มใจด้วยมรารยาทอันดีเออเห็นบอกคนโบาราณเป็นทีน่หายเป็นมูได้แม้แต่ของยังบอ่อยว่างพืน้นบุญเอ๊หาคันหาแนวมาห้อง ยกย่อเค้นก็เป็นฝาอะไดน,น,นั้นนั่นเองมันจะมีผลเกลกูเกลานุ้ได้เห็นไหมูกล้านก็ะสีอ่อนหน้อมทอมตัวเสื้อถอยฟังความคารุบยำกิมงมันไม่ธรรมดาเลย,ย,าล,ายาล่ะมารยาในการหายอุติเจาซ้อนขักไดนะ้ในอาาา้าวฝากว่าตัวนี้สำหรับวันนี้มันสอยและขอ,อยุตีเพียงตัวน,นี้ในตานที่สุดน,นี้ขออานาจคุณพระพุธประธทรมประสงค์มุนกุศลใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทาแล้วจงเอาหน่วยผลให้ประสบภบเจอความสุข ความเจริญจะได้ด้วยอายุวันนะสุขพระปัฒนาสิ่งใดอันเป็ประโชประกอบด้วยธรรมขอจงสเร็จจงสเร็จทุกสิ่งทุกประการดยเถ